สวัสดีครับท่านผู้ชมวันนี้จากรายการเต็มร้อยนะครับสำหรับวันนี้ก็ไม่ใช่นาของใครแล้วฮะก็คือพี่ป๋องนั่นเองซึ่งได้ทำให้นาของชาวนาในเขตของจังหวัดอยุธยาเกินเกินไร่เกินนาเกินตากันนะครับวันนี้มาถึงนาตัวเองบ้างนะฮะพันธุ์ที่เห็นอยู่ด้านหลังเป็นพันธุ์ซิโต้นะครับซึ่งกำหนดเกี่ยวจริงๆก็น่าจะอยู่ประมาณสัก วันที่ห้า หกได้ไหมฮะ ครับพี่ป๋องนาด้านหลังนี้ก็คือพูดง่ายๆว่าเราใช้ชุดฉีดพ่นมาสี่สหายมาตลอด
ตลอดครับ
นะฮะซึ่ง จะเป็นของ ตราบัวทิพย์นะฮะโดยบริษัท ที อาร์ เอ็ม รวมทั้งแร่แร่ธาตุชนิดพิเศษ ตราบัวทิพย์นะครับซึ่งจากนี้ไปเรามาดูรายละเอียดกันนิดนึงนะฮะที่กล้องแพลนมานิดนึงดูไปที่ข้าวนะครับ นะเม็ดใส เต็มเม็ดนะครับ สวยงามจริงๆ อีกไม่กี่วันก็จะได้เกี่ยวนะฮะใบก็ยังอมเขียวอยู่เหมือนกับทุกแปลงแต่ที่สำคัญคือเต็มทุกเม็ด จากโคนยันปลาย นะครับ ชัดเจนนะครับที่สำคัญคือต้นทุนต่ำมากสำหรับนาแปลงนี้นะครับเพราะเนื่องจากว่า ทางพี่ป๋องเองก็ไม่ค่อยได้เข้ามาดูฮะ วันๆก็ตะเวน ไป บอกข่าวดีกับชาวนาทั่วทั้งจังหวัดอยุธยานะครับ เอาเป็นว่าเดี๋ยวเราจะสรุปกันอีกครั้งในช่วงของน้ำหนักว่าสรุปแล้วนาผืนนี้มีทั้งหมดกี่ไร่ครับพี่ป๋อง
ตอนนี้สิบไร่ครับ
สิบไร่ใช่ไหมฮะ
ทั้งหมดตามตามไปเลย
อ่าโอเคเราจะรู้ว่าสิบไร่นี้จะได้ข้าวเท่าไหร่นะฮะเดี๋ยวติดตามกันอีกครั้งหนึ่งครับสวัสดีครับ